สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับนี่นะครับ ทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องนะครับเพื่อนๆวันนี้มีพัสดุส่งมานะครับจาก กาฬสินธุ์นะครับ เป็น FC นะครับส่งเหรียญมาขายนะครับนี่นะครับ หนักมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาแกะ ดูเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ในครั้งต่อไปเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้เพิ่งไปรับมาเลยนะครับ พอดีกลางวันผมติดงานนะครับ นี่ก็เลยไม่ได้แกะ นะครับอันนี้รีบแกะนะครับ เดี๋ยวเช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโอนให้พี่เขานะครับ พี่เขาส่งมา รู้สึกว่าตั้งแต่วันศุกร์นะครับ หนักมากนะครับ เป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาเมื่อกี้พูดค้างไว้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่นะครับห่อมาแบบนี้เลยนะครับ หนักมากครับ หลายกิโลเนี่ย น่าจะ 3-4 โลนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ อ๋อ โอ้ไม่น่าแกะเลยมีรายละเอียด อันนี้อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีไลน์พี่เขาเดี๋ยว อ๋อมันมีรายละเอียดอยู่ด้วย ผมไปแกะเสียซะแล้วเดี๋ยวนะครับ เพราะว่าพี่เขาห่อมาแบบนี้ครับ นี่รายละเอียดด้านในนะครับ นี่พวกรายละเอียดพวกนี้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดต่อได้นะครับ มาดูเหรียญก่อนนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ10นะครับ ผมว่าพี่เขาน่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับตู้หยอดเหรียญแน่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นเหรียญ10หลายวาระเลย นี่นะครับ สักครู่นะครับ แกะมาแล้วนะครับ นี่ น่าจะหลักร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่า ปรับกล้องหน่อยนะครับ เสียดายนี่ฉีกขาดแล้วนี่รายการที่พี่เขาส่งมาให้ครับเหรียญ10 บาทวาระ2สี282เหรียญนะครับ10 บาท ครบธนาคารอันนี้ออมสิน2เหรียญเอเปก1เหรียญ10 บาท พระพิฆเนศนะครับ2เหรียญ10 บาทปี41พอดีผมแกะขาดนะครับ3เหรียญแล้วก็10 บาทเนื้อเกินอันนี้ อ๋ออันนี้ครับเดี๋ยวผมค่อยเช็คอีกทีนะครับนี่เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆผมพยายามจะทำคลิปให้กระชับนะครับแต่ว่าไม่รู้มันจะ กระชับได้แค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ให้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ วาระอะไรเนี่ย50 ปีสภาพัฒน์นะครับ เหรียญพวกนี้จะมีราคาแค่บางวาระนะครับแล้วก็บางวาระเช่น 50หรืออะไรเนี่ย60พรรษารัชกาลที่9มันมีอยู่บางวาระครับที่ผลิตเยอะผมก็แจ้งพี่เขาไปว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ที่รับซื้ออยู่ประมาณเหรียญละ10ผมให้พี่เขา14 บาทนะครับเพราะว่าผมจะส่งต่อในราคาไม่เกิน16 บาทนะครับช่วงนี้ราคา แบบร่วงหนักมากนะครับ12สียกเว้นบางวาระเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเทให้ดูเลยดีกว่าเพราะยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องมาจัดเรียงใหม่อยู่แล้ว นับจำนวนเดี๋ยวผมค่อยนับให้อันนี้คือ เทให้เพื่อนๆดูนะครับว่าพี่เขาส่งมาขายจริงๆนะครับเหมือนเหรียญพวกเนี้ย อาจจะกำไรเหรียญละ4 บาทนะครับเพื่อนๆ4 บาทแต่ถ้าเหมือนกับพี่เพื่อนๆมีเยอะ จะหาเจอง่ายนะครับ4 บาทคูณ200 200ตีว่า300คูณ300ตัวนี้4 บาท4 32ตัวนี้ก็กำไร 1,200 แล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้ราคานะครับรู้ว่ามันมีราคานะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแหล่งที่จะขายต่อได้ที่สูงกว่าที่ผมรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่งไปขายกับแหล่งอันนั้นได้นะครับคืออันนี้ผม พูดในแบบยังไงในแบบสไตล์ของผมก็คือผม บอกเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับว่าผมจะเป็นแนวพ่อค้านะครับซื้อมาขายไปนะครับผมซื้อมาแล้วผมก็ขายตัวเนี้ยผมอาจจะได้กำไรแค่เหรียญละไม่เกิน2 บาทนะครับผมจะขายเหมา อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับเพราะว่าผมจะเก็บทั้งหมดผมก็เก็บไม่ไหวนะครับมันต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับผม ก็เลยเนี่ยซื้อมาขายไปแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญนะครับที่พี่เขาส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนับ แล้วก็ โอนเงินให้พี่เขานะครับเดี๋ยวนี้มาดูอีก อันนี้คือเหรียญ บางวาระนะครับที่จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ตัวผลิตน้อยเหมือนกันเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับไม่ใช่14 บาทนะครับ นี่นะครับ เหมือนตอนนี้ผมก็บอกพี่เขาว่าผมซื้อเหรียญละ100นะครับเอเปกอันนี้เดี๋ยวผมจะคิดราคาเดี๋ยวผมทำราคาแล้วก็คร่าวๆให้เพื่อนๆดูท้ายคลิปนะครับว่า อันเนี้ยชุดเนี้ยที่พี่เขาส่งมาผมต้องโอนให้พี่เขาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้พวกเนื้อเกินนะครับ แต่ความจริงอะผมไม่ได้รับซื้อแต่บังเอิญว่า แจ้งพี่เขาไม่ทันนะครับเพราะว่าเนื้อเกินพวกเนี้ยผมอาจจะมีค่อนข้างเยอะ ผมก็แจ้งพี่เขาไปแล้วว่าผมไม่ได้รับนะตัวนี้แต่ว่าพี่เขารู้สึกว่าให้ลูกชายมาส่งให้แล้วผมก็เดี๋ยวก็จะ โอนตัวนี้ ให้พี่เขาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะคิดราคาอีกราคาหนึ่งนะครับพี่เขาบอกว่าให้ราคาหน้าเหรียญก็ได้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ โอน เดี๋ยวคิดให้พี่เขานะครับตัวนี้ก็แยกไว้นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ นี่นะครับ เหรียญ10 บาทปี41นะครับตัวนี้ เหมือนเหรียญมาคล้ายๆเหรียญทำความสะอาดมาหรือขัดมาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับไม่ใช่เหรียญไม่ผ่านใช้นะครับตัวนี้เหรียญผ่านใช้นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆคลิปนี้อาจจะสะท้อนหน่อยนะครับเพราะว่าผมถ่ายกลางคืนอีกแล้วครับกลางวันผมไม่ว่างเลยนะครับ ก็กลางคืนก็มีเวลาผมก็ต้องรีบเช็คเหรียญแล้วก็เพื่อที่จะโอนเงินให้กับพี่เขานะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับแกะโชว์ก่อนเดี๋ยวผม ขอสต็อปไว้ช่วงหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผม ไปนับจำนวนเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ผมจะมาต่ออีก part หนึ่งให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆรออาจจะไม่นานนะครับแต่ผมอาจจะไปเช็คแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับ มาต่อกันนะครับอันนี้ผมก็ได้ตรวจเช็คเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามที่รายการที่พี่เขาส่งมานะครับอันนี้ผมก็ ไปเอาสกอตเทปมาแปะแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับที่พี่เขาส่งมานะครับหรือเป็นเหรียญวาระตัวนี้นะครับ282เหรียญนะครับผมซื้อได้เต็มที่ตอนนี้ราคาเหรียญละ14 บาทนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเยอะหรือว่ายังไงสามารถ สอบถามผมได้นะครับก็บางช่วงถ้าผมมีเยอะจริงๆผมอาจจะไม่ได้รับอาจจะชะลอไว้ก่อนแต่ก็สอบถามกันได้ตลอดนะครับถ้าสอบถามก็เนี่ยครับ Line ID 0954124443 นะครับ ตัวนี้นะครับยกเว้นบางวาระนะครับตัวนี้เหมือนกับพวกออมสินพวกผมเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ ให้เพื่อนๆดูเลยให้ชัดเจนเลยนะครับเป็นมาตรฐานในการรับซื้อของช่องผมเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆรับได้ก็ผมก็ซื้อนะครับ ออมสิน2เหรียญนะครับเหรียญละ40นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ กรมศิลป์2เหรียญนะครับนี่นะครับที่พี่เขาส่งมาอาจจะไม่ชัดนะครับเราเอาข้อมูลกันนะครับลักษณะเหรียญเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วนะครับออมสินก็เป็นตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ออมสินแล้วก็ กรมศิลป์นะครับก็จะเป็นรูปพระพิฆเนศตัวนี้นะครับอันนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละ30 บาทนะครับพี่เขาส่งมา2เหรียญแล้วก็มีเหรียญ10ปี41 เหรียญ 10 ปี 41มันไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวนะครับเหรียญ 10 ปี 41อันนี้3เหรียญนะครับ เหรียญละ60 บาท แล้วก็มีเหรียญเอเปกนี่ครับเอเปกกับคุดสภาพผ่านใช้ผมซื้ออยู่เหรียญละ100นะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆมีก็พอใจในราคาทางช่องผมก็ขายได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีช่องทางที่ว่าราคาสูงกว่าก็อันนั้นก็คือขาย ช่องทางอื่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วครับขายของถ้าขายได้ราคาสูงกว่าเป็นใครใครก็ขายนะครับอันนี้ก็เข้าใจกันนะครับแล้วก็มีพวกอันเนี้ยความจริงผมไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าพี่เขาส่งมาแล้ว นะครับส่งมาตอนระหว่างคุยกันพี่เขาก็ให้ลูกชายเข้ามาส่งเหรียญก็ไม่ทันแล้วพี่ก็ส่งมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็รับไว้นะครับก็ซื้อในเหรียญราคาเหรียญละ20 บาทนะครับตัวนี้นะครับยอดทั้งหมด นะครับที่พี่เขาส่งมาขายตอนนี้นะครับก็ยอด 4,468 บาทนะครับผมให้ค่าจัดส่งพี่เข้าไป50 บาทนะครับเป็น 4,518 บาทตัวนี้ผมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างที่ผมไปเช็คเหรียญแล้วก็ทำรายการตัวนี้อันนี้ผมก็มาทำคลิปภาคต่อ นะครับให้เพื่อนๆดูเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะขายหรือว่าจะเอาแนวทางของผมไปใช้นะครับ เพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมหรือว่า ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญเยอะๆจริงๆนะครับธุรกิจเกี่ยวกับเหรียญเพื่อนๆอาจจะเป็นรายได้หลักไปเลยก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ครบหมดตามที่พี่เขาส่งมารายละเอียดตามนี้ผมโอนเรียบร้อยครับก็คุยกับพี่เขานิดนึงพี่เขาบอกว่า สอบถามพี่เขาว่าธุรกิจเกี่ยวกับเหรียญหรือเปล่าพี่เขาบอกไม่ใช่เป็นเหรียญที่พ่อของพี่เขาเก็บไว้นะครับก็ ดีนะครับเอามาส่งมาขายไม่เอาไปใช้ตาม ราคาหน้าเหรียญนะครับก็จะ ไม่เพิ่มมูลค่านะครับเพื่อนๆก็สอบถามพี่เขาว่า เจอผมทางช่องทางไหนพี่เขาบอกว่าดูทางช่อง YouTube ก็ผมก็ โอเค ดีใจมากเลยนะครับที่เหมือนกับเราได้เกื้อหนุนกันนะครับพี่เขาก็ไม่ต้องไปใช้ตามราคาหน้าเหรียญนะครับเอามาขายผมพี่ก็ มีกำไรนะครับในการขายเหรียญตัวนี้นะครับผมก็อาจจะไปขายต่อนิดหน่อยนะครับกำไรเหรียญผมอาจจะ เหรียญละ2 บาทนะครับตัวนี้คือผมทำส่วนหนึ่งก็คือผม ช่วงก่อนอ่ะมันจะราคาดีแต่มาช่วงเนี้ยราคามันจะลงลงลงเกือบทุกอย่างเลยของในกลุ่มในอะไรกลุ่มซื้อขายเนี่ยจะขายออกยากสักหน่อยถ้าไม่ขายถูกจริงๆนะครับอันนี้ผมไปขายเหมือนกับว่าผมก็จะส่งให้พ่อค้าอีกทีนึงนะครับเขาไปทำกำไรต่อผมก็บวกแค่นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ผมอยู่ได้แล้วก็ หมุนเวียนในธุรกิจรายได้ตัวนี้นะครับของผมก็ มารีวิวเล็กๆนะครับมาเปิดกล่องโชว์เพื่อนๆนะครับว่าเนี่ยของผมทำประมาณนี้นะ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดมองว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถนำไป พลิกแพลงทำไปใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันได้นะครับ 1 คือเรารู้จักก่อนว่าเหรียญตัวไหนมันมีราคานะครับที่ผมย้ำเสมอนะครับเหมือนเหรียญพวกเนี้ย จะออกได้เร็วนะครับเป็นที่นิยมนะครับอันดับแรกเพื่อนเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเหรียญตัวไหนที่มีมูลค่านะครับแล้วก็อันดับที่2เพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตนะครับ ดูก่อนใช้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สะสมเพื่อนๆอยากจะขายก็ สอบถามกันมาได้นะครับนี่นะครับ Line ID นะครับ สอบถามไม่ขายก็สอบถามเรื่องราคาหรืออะไรกับผมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าจะขายถ้า ผมก็จะเสนอราคาไปถ้าเพื่อนๆพอใจในราคาที่ผมเสนอไปก็เนี่ยครับเหมือนพี่เขา ส่งมาขายผมรับซื้อของถึงเช็คเรียบร้อย ให้พี่เขาตรวจสอบยอดตรงไหมแล้วก็โอนง่ายๆครับซื้อขาย ร้านใหญ่ๆทั่วประเทศก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับส่งของมาก่อนนะครับ ร้านใหญ่ๆมีเยอะนะครับผมพูดว่าร้านใหญ่ๆเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าร้านอะไรนะครับ2 ถึง 3 ล้านร้านใหญ่ๆทำช่อง YouTube อยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาดึกหน่อยก็แต่ว่าก็สำเร็จภารกิจของผมก็คือโอนเงินให้พี่เขาเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ จบพรุ่งนี้ก็ ว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับอันนี้คือเพจผมมีเพจอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือช่อง YouTube ช่อง YouTube ก็คือ เพิ่มช่องทางในการสื่อสารรับซื้อแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับช่อง Saranrom Coin Channel นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ผมมีอะไรใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไป นะครับเพื่อนๆจะได้มาดูกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวจะยาวไปก็โอเคนะครับสำหรับย่อยๆวันนี้นี่เหรียญได้มาเยอะเลย200กว่าเหรียญ นี่นะครับโอนเรียบร้อย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel นะครับสวัสดีครับ